ครับ ก็สวัสดี ช่าง ทุกท่านนะครับ หรือว่าเกษตรกรที่ นำเครื่อง4จังหวะ ไป ใช้งาน หลักการใช้งาน ผมดูแล้วเนี่ย อันนี้เป็นวิทยาทานที่ผมจะเอามาคุยให้ฟังนะครับว่า เยินมากเลย เพราะว่าอาจจะเกิดจาก ปล่อย ให้น้ำมันเครื่องมันแห้งหรือไม่ก็ ดูจากเขม่าเนี่ย หรือไม่ก็ไปผสมออโตลูป อันนี้ผมคิดเองนะครับ เพราะว่าจนทำให้เครื่องพังเนี่ย ลูกสูบ ไปหมด เจ้าของเพิ่งซื้อมา เสียดายเงินครับ เสียดายแทน เพิ่งซื้อมา ไปหมด จากดูแล้วจาก ตัว พวกเสื้อพวกอะไรนี่ลายหมดเลยครับ สงสารเจ้าของ อันนี้เจ้าของทุเรียน เจ้าของไร่ทุเรียน สงสารเจ้าของไร่ให้คนงานไปทำ ผมก็เลย จะมาบอกมาแนะนำว่าจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ ตัว4จังหวะเนี่ย มันไม่ควรไปเติมออโตลูปเลย ซึ่งผมตกใจมากว่ามันมีคนเติม คนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ แต่คนบางคนยังเติม ตัวนี้เป็น GX50 นะครับ ใหม่ใหม่จิ๊ก บางคนก็บอกเอ้ยเป็นไปได้ยังไง ผมก็ยังว่าเป็นไปได้ยังไง คือมีลูกค้ามา ตัดผมแล้วก็มาคุยด้วยว่า เขาก็เติมกันนะ เราก็ตกใจอ่ะ นั่นแสดงว่าการไม่เข้าใจเครื่อง ครับ อันนี้คือรออะไร ตอนนี้ ต้องเปลี่ยนเสื้ออย่างเดียว เพราะว่า ซ่อมก็แพง เอาไปตีปอกก็หลายบาท ก็เลยต้อง สั่งเสื้อใหม่ ลูกสูบใหม่ ครับ แหวนลูกสูบใหม่หมด มีอยู่2ตัว เจ้านี่มีอยู่2ตัว ซื้อใหม่ๆทั้งสิ้นเลย เสียดายแทนนะ ที่ผมมารีวิวนี่คือผมเสียดายแทน ผมอยากให้ ยังไงก็จะไปใส่ออโต้ลูปนะครับ คือมีปัญหาเอามาให้ผมดูได้เลย สตาร์ทยากจริงๆ เครื่องพวกนี้ ถ้าทำระบบได้ สตาร์ทไม่ยาก วาล์วไม่รั่ว แรงอัดดี ซีลไม่รั่ว แหวนลูกสูบดี ดึงไม่เกิน2ทีหรอกครับ ติด คือถ้ามันติดยากอ่ะ คือมันมีปัญหาแล้วล่ะ ครับ ยังไงก็ฝากกันนะครับว่า เราซื้อของแพงมา ถ้าเราใช้ไม่เป็นน่ะ มันก็ มีค่าเท่ากับของที่มันราคา หลักพันสองพันนั่นแหละ แต่ถ้าเราใช้เป็นมันก็อยู่นาน ใช้ให้มันถูกหลักก็อยู่นาน เชื่อผม แต่ถ้าเกิดว่า เนี่ยรอยไปดึงจนลานตัวเนี้ย เนี่ยครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเขี้ยวเนี่ยรอยมันหักไปเขี้ยวตัวนี้เอาไว้เกาะสปริงตัวใน งั้นแสดงมันดึงติดยากมากดึงจนสปริงตัวนี้หักอ่ะตัวลานตัวนี้ตรงนี้มันหัก เนี่ยลานตรงนี้ นิ้วมือผมชี้อ่ะมันหัก นั่นหมายความว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ ดึงจนตัวนี้หักเนี่ยแสดงว่ามันติดยากมากนั่นแหละมันก็ทำให้คนนี้ดึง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  สุดท้าย มันก็พังไปเรื่อยๆสปริงพัง ตัวนี้ก็ยังไม่มีก็ต้อง เอาของ นี่มาใส่ เพราะว่าตัวนี้มันผมก็ยังไม่เห็นอะไรนะฮะ ส่วนใหญ่มันก็จะมาพร้อมกันแบบนี้ แต่ตัวนี้มันยังไม่มาไม่เห็น โอเคครับยังไงก็ ฝาก ดูแลใช้ให้นานๆ GX50 ครับยังไงก็สวัสดีแค่นี้แหละครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่คนที่ยังไม่รู้ก็ ลองเอาไปดูครับเอาไปฟังดูว่า อย่าไปเติมออโต้ลูป เข้ากับน้ำมันโดยเด็ดขาด เครื่อง4จังหวะควรเช็คน้ำมันเครื่องทุกวันเททิ้งทุกวันน้ำมันเครื่องควรเททิ้งทุกวันเปลี่ยนใหม่ทุกวันเพราะว่า อ่างเครื่องมันเล็กครับ เราเติมมาแค่นี้เองเนี่ยเราจะเติมน้ำมันเครื่องแค่นี้เองเนี่ยน้ำมันเครื่องจะมีอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้ ลิ้นเขาเนี่ยจะตีขึ้นมาเอง เนี่ยมันจะมีน้ำมันเครื่องอยู่แค่นี้เองครับเนี่ย เราจะเติมมาเนี่ยแค่นี้เนี่ยมันจะมาแค่นี้ประมาณนี้นะเนี่ยประมาณตรงนี้เนี่ย ประมาณมือผมชี้เนี่ยแค่นี้เองเติมมากก็ไม่ดีเครื่องมันจะร้อน มันมีอยู่แค่นี้เองเนี่ยเติมแค่นี้เองแค่นี้ก็พอครับ กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ไอ้ลูกยางตัวนี้ ชอบเอาทิ้ง หายกันประจำก็แปลก ไม่รู้เป็นไงช่างก็บางทีก็อาจจะลืมใส่หรือเป็นไงก็ไม่รู้ผมมาถอดเจอหลายเครื่องมากครับ โอเคครับยังไงก็ แค่นี้นะครับตัวนี้ก็ หมดหลายบาท ผมบอกแค่นี้แหละ เพราะว่า เสียดายตังค์ซื้อมาก็หลายบาทอยู่แล้วต้องมาซ่อมอีกแพงอีก ครับ ยังไงก็สวัสดีนะครับ